เพื่อนอะไรเองเรื่องเกม ROV นะครับตอนที่ผมไปบ้านยายโคตรหา เคยมีตอนนั้นใช่ปะ คือแบบผมแบบไม่มีเน็ตแล้วคืออยู่ดีๆพ่อก็ให้ผมเอาแท็บไป ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเอาแท็บมาเพราะผมไม่ได้เป็นคนเอามาไม่ได้เป็นคนหยิบมา คือปกติเวลาไปข้างนอกแบบไปเที่ยวนู่นนี่นั่นผมเป็นคนที่แบบ อยากเอาแท็บไปแต่มันก็ไม่เอาไปผมก็ไม่ได้เอาไปเพราะมันแบบก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะยังไงก็ต้องไปเที่ยวไง ซึ่งรอบนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าไม่ได้เอาไป ซึ่งมันก็เป็นเรื่องดี แต่สิ่งที่ผมเศร้าอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีเน็ต คือมีแท็บแต่ไม่มีเน็ต มันก็เลยผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงแต่อย่างนั้นผมก็เลยบอกพ่อผมว่า คือไม่ได้ขอเน็ตนะคือผมจะแชร์เน็ตจากโทรศัพท์ ไปให้ในแท็บ เห็นครับเห็นครับเห็นครับอู้เฮ้ยเฮ้ย เห็นแต่ไม่กดตี มันหายตัวอยู่ครับ อยากลองเล่นเอลสูอยากลากหัวคมๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมัน อู้โอ้โหตะ แล้วกดใช้สปินไปละ พ่อผมก็เลยเติมเน็ต G 100คือปกติบ้านผมจะใช้แบบ 4G นะแบบไม่ใช้ 5G เพราะมันน่าจะ แต่ผมก็ไม่ค่อยสนใจหรอกเน็ตอะขอให้มันพอใช้ได้ก็โอเคนะไม่ต้องแรงอะไรก็ได้ แค่พอใช้ได้มีก็พอละบางคนเขาไม่มีนะครับ ตีมาเลยตามเมื่อกี้แบบเล่นดีอยู่นะเพราะมันไม่มีคนโหดแต่ผมต้องออกใหม่ซึ่งตานี้ก็เจอแต่คนยากๆแล้ว นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะโอ้ยมาแล้วจ้า ก็ตามในบ้านแล้วกัน พ่อผมก็เลยเติมเน็ต 3G ให้แล้วผมก็แบบโบร แต่ผมก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีเน็ตแต่เล่น Roblox ไม่ได้ผมก็มันก็มีอยู่วันหนึ่งที่แบบ พอได้มาผมก็ลองเข้า Roblox ไปเล่นแบบที่มันไม่ lag ก็เล่นได้อู้ลื่นสบายตอนนั้นดีใจมากเล่นแต่แบบนั้นประมาณแบบหนึ่งวัน ไม่ถึงหนึ่งวันหรอกจริงๆพอสักพักหนึ่ง ตอนคืนผมก็ไปลองผมเห็นเพื่อนเล่นสตองเก่งไงคือปกติผมจะเล่นกลุ่มที่ชื่อว่าส้วมแตกอะน่าจะรู้ครับมันเป็นชื่อกลุ่มครับอย่าไปคิดมาก เอยโย นี่มาดิ กดใช้กดใช้อุ้ยมันหายตัวมันหายตัวหายตัวหัวหายตัวหัวหายตัวหัว ปึ๊บไป ค่ะเลยเฮ้ยบล็อกบล็อกโอ้ยบล็อกบล็อกบล็อกโอ้ยตายตาย ฟึบตายเรียบร้อย Krixi เอาจริง ตีมอนแป๊บ เฮ้ยใครอ่ะมันมาจากไหนนี่ เก็บสตัด เดี๋ยวเก็บสตัดก่อน ใช้กดแบบไม่ยั้งอุ้ย2 นาทีเองเดี๋ยวไม่ใช่ละตอนแรกมันดูจะสูสีสรุปผมนำนะนี่ ไม่ได้ละต้องรอละ อันนั้นมันคือตัวป่าของน้องบีสวัม
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
ที่เอลสู เอลสูคิดว่าเนียนหรอกี
อากาศข้างบนเป็นยังไง
ตายไปซะอากาศข้างบนเป็นยังไงวะต่อย เฮ้ยโอ้ยโดนแล้ว แต่ผมก็ต้องยื้อเวลาอยู่ดีนะเอาจริง ผมอยากให้แบบทุกคนเวล15นะมาตีกันนะสูสีดีชอบมากเวลาแบบนั้นนะ เวลาเล่นนะปกติมันดันได้ตั้งแต่2 นาทีผมก็ชนะแล้วนะเอาตามความเป็นจริงอะบุกตั้งแต่2 นาทีก็ชนะแล้วอยากให้มันสูสี แต่บางทีดันไปดันมาผมก็เกือบแพ้แล้วก็ตายนะครับ ถามว่าเคยแพ้ไหมก็เคยนะตอนนั้นแบบอายว่า เบลอ แต่ครับว่าไม่กี่ครั้งหรอกไม่ได้อายเด้อ ฟิกหลบ ฟิกหลบแล้วฟิกหลบไงฟิกหลบฟิกโยกอะไรคือฟิกโยกไม่รู้เหมือนกันพูดไปเรื่อยเห็นเพื่อนพูดผมก็พูด push push fucking douche douche โอ้ย โอ้เฮลหนาววอเอาอาเรนฆ่าได้ตัวหนึ่ง
มีชีวิตอยู่
เป็นมาได้ยังไง ก็ตายไปแล้วนะ แล้วยังจะบุกอีกแทนที่จะกลับเนาะ ชีวิตนี่มันน่าสงสารจริงๆอาเรน เอาตายแล้ว
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ
รอ stun ไม่เคลียร์หรอไม่เคลียร์หรอ รอตันรอตันตันเลย stun เลยนี่ผมน่าจะกด skill 1เข้าไป น่าจะตายนะ ตัวนั้นมันขับรถได้วันแวง มันมีอยู่ ตัวลากหัวคมๆ อุ้ยเพื่อนมาเพื่อนตึงตึดึงดึงตึดึดึงดึงตึดึดึงตึดึดึงตึงตึดึไม่ใช่ละ อุ้ยสปินสปินและฮิวไง เสียดีอะอีพี่ อุ้ย ดีนะทำให้เขาโดดเกือบตาย easy ก็เพื่อนๆวันนี้ประกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ตามช่องอาทิตย์ Play ด้วยครับ โอเค bye goodbye นะผมเล่นสตองเก็ตได้ easy bro ain't no way.